ที่ตัวไปใส่กระถางอันนี้
จ้ามันงาม
มื้อนี้พายายอ้วนมาหาบอนสีนะคะ มาสำรวจบอนสีในสวน แม่ก็งงนิดนึงว่าบอนสีตัวเหลือซ้ำนี่ <laughs> ลูกขุดไปหมดแล้ว ไหนแม่อันอันนี้จะเหลือไว้เป็นกอมันอยู่ เราจะขุดต้นเล็กไป แต่ว่าต้นใหญ่จะเอาไว้ วัวแดง เอ้ยแดงวัวเขาเรียก แม่ปลูกไว้หลายจ้ะแต่แม่บ่ค่อยฮู้ชื่อมัน
ร่างต่างๆนี่
ตอนนี้กำลังพากันไปตามหาบอนสีนะคะ เพราะว่าเอาไปจากบ้านได้สามชนิดแล้วนะจู่ๆพี่นพบอกว่า คับคายคับค่าว่าเคยเห็นมันตอนตัดหญ้าเขาก็ได้สิไปหามัน ให้คุณยายไปซื้อพิกัดว่าเคยปลูกไว้ใส่ถ้าจำบ่ได้นะคะ
หัวมุมนี่
หัวมุมนี่เอาตอนเนาะ
หัวมุมจ้ะ
หัวมุมสะ อันนี้สวนผักหวานเก่าจ้า มันไม่รอดน้ำท่วม นี่อยู่ในวงยางนี่ มันเป็นจุดน้ำท่วมค่ะ
อัน
เห็นแล้วจ้า บอนสี เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกัน
ตอนมันคืองามคักแท้
โอ
งามต้นบัก้สูงแหละ
ใบ ไงเด้อ
มันเป็นสมบัติที่ซุกซ่อนอยู่ในดงว่ามันขึ้นยังไงล่ะ
มาปลูกไว้แม่
เจอแล้วจ้า เจอแล้ว โอ้งามแต่ว่า สาวน้อยปะแป้งป๊าด กอบักใหญ่อุตส่าห์สั่งซื้อแพงๆทางเน็ตของเราก็มี
ปลูกกันแม่
มาหาเงินเรื่องของเจ้าของ
วูวู วูสวยมากใบใหญ่เลยเทียบกับมือ ป๊าด เดี๋ยวนะ ดูโคนต้นก่อนไม่มีกี่กอ สามกอ ประมาณสามกอแน่นๆ รวมกัน โอ้ ได้เป็นยี่สิบสามสิบเลย
ควร
โอ้มีลูกเบบีด้วย
ต้นมันหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นมันออกมากอยู่ได้แบบนี้นี่พ่อ
บอนสีชนิดที่สี่ของสวนยายอ้วน นู่นลามลงไปสระน้ำ
แต่ตอนนั้นมันออกแล้วเทียน
โอ้ตายตาย ดีใจดีใจดีใจ บานเจอขุมทรัพย์มหาสมบัติ <laughs> แม่เธอเอามันมาปลูกไว้ไกลซะละ
แม่ไม่ได้มาปลูกมาจากทางมาเทศ
มาเอามาเอากระถางมาเท
มาที่ที่
โอ้เอากระถางมาเทไปขอบสระมันได้ขึ้นเอง กระถางบอนเก่า
มันดังเหรอแม่มาเทศไว้
สาคูด่างที่กลายเป็นสาคูเขียวนะคะ ไม่มีด่างเลย
แต่กลายเป็นสาคูธรรมดา
ควานหานะคะ มุมนี้เคยมี บอนสี บอนสีคุณยาย เหมือนกับคลับคล้ายคลับคาว่าพญาเสวต ขุดไปแล้วรอบนึงตั้งแต่นู้นเขายังไม่ได้ฮิตบอนสีนะคะ เอาไปขายต้นละสามสิบห้าบาท ไม่รู้ว่ามันแพงนะคะ เอาไปขายต้นละสามสิบห้าบาท ตอนนี้มันกลับมาฮิต โอ้ยราคาสูงมาก หาไม่เจอแล้วค่ะ
ให้ลูกกินนี่นะต้มแบบเข้มข้นเข้มข้น
หาไม่เจอแล้ว
ถ้าลูกไตไหว้ไตซ้ำ
โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เราจะเตรียมไปขุดสาวน้อยปะแป้งก่อน เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย